ฮัลโหล
สำบายดีพี่น้อง
ข่อยกำลังสิไป
จะเพิ่มนะสู
ข่อยกำลังสิไปนี่ อยู่ในสายเฮือนเจ้าอยู่ในสาย
อ่ะคุยนะมึงกูว่ากูอันตาม
ข้างปราสาทเอาบ่แม่น
โอ้ยกูบ่ไปนะมึงเด้อ
บ่แม่นใกล้ๆเฮือนข่อยบ่
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ขออนุญาตเป็นส่วนตัวแป๊บหนึ่งเด้อเจ้าค่ะเด้อ
อีนี่ก็จะเขายังสินัดมึงสิไปบ่ล่ะ
นาง นางกำลังโทรอันคุยกับผู้บ่าว
ฮะ
ก็ไปตัวน้อย
กะ อ่าสี่คนหมู่ข่อยนี่แหละสี่คนน่ะเพราะว่าข่อยสิไปส่งซองเลยเด้
สิปตีเจ้าพ่อ
เออสี่คนนี่แล้ว มีหมู่สี่คนนี่แล้ว มีแต่ผู้งามๆเออหาผู้บ่าวไว้ให้ในเด้อ
เอ้ยอย่า
งามบ่อนใด
งามไปเบิดนี่ล่ะ
งามบ่อนใด
อ๋อกะสี่คนกะสี่หยังเขาก็บ่กินหลายมากมายแล้วกินแต่เจ้าผู้เดียวก็พอแหละ
อาซูสิสวิงติ
โอ้
อะไร
แล้วมันว่ากินผู้เดียวว่าจะกะสวิงเท่านั้นแล้ว สวิงกิ้ง
อ่า
สี่คนเด้อมึง
ก็บ่กินหยังมากมายดอก กินก็บ่กินหลายดอกอิ่มก็ยาสิกินหยังหลายมากมาย
กำลังจะเตรียมตัวก็จะไปงานค่ะพี่น้องเอ้ย จะไปงานบุญต่อค่ะ
อืม
มาแต่งานดองอะไรร้านบ้าเอื้อแล้วก็จะไปงานบุญต่อค่ะ
คันยังบ่อิ่มก็สิเบิ้ล คันบ่อิ่มก็เบิ้ลก็ได้อยู่ติล่ะอ้ากูเป็นบ้ามาสู้พูดเอากูนะแม่
สิบสามโมงแห่ยอดสภาสามัคคี
เฮ้ย
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแน่เพิ่นแห่แล้ว
ออมบ้าน เขากำลังแห่ได้สู่ กำลังเนี่ยสิบสาม
อ๋อโอเคโอเค
ถ้าคุยกับผู้ชายแล้วเสียงอีกเสียงอ้อย โอ้ยปะนาว่าแต่กู
ตกลงแล้วเลยสิบ่ได้ไปเลยนี่นะ
ไปเห็นแล้วเนาะไป
ไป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 
ไปไปไป
ไปได้
ไป
โอเคค่ะพี่น้องค่ะ
พี่น้องค่ะไป
สิบทันเขาแห่
ตามไปงานค่ะ
ตามกันไปแห่ไอ้นั่นยอดเจ้าฟ้ากันกัน เฮ้ยตกลงฉันครับบ่
แต่งตัวบักงามกับบ่มีเกือบใส่สู
กระเทือนนั่นแหละครับ
ฉันครับอีกแล้ว
นี่กูต้องถือไปเฉพาะเสื้อนี่วะ
ที่เธอไปยังไปไว้ในเฮือนนั้น
เราอยากเปลี่ยนนั่นดิ
สิอยากเปลี่ยนหยัง
ใส่กระเป๋าเธอน่ะ
กระเป๋ากูนะมันเต็มเลยอุ้ยยังกระหยัดใส่หยัดใส่
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน
เท้า คันฉันเลยสิเธอมาหยังกระเป๋านะคันบ่ให้หมูใส่นะกระทิมติล่ะฉันจึงไป
ถือไว้
น้องเป็นสาววัยอ่อน
เอากระสอบปุ๋ยก็ได้นะ คันว่าสิมาห่วงปานน่ะก็ได้
อิหยัง
มากกับมานะหมูก็สิห่วงถ้าหมูไทยแค่มีกระเป๋าก็บ่ได้
จากกระเป๋าเพิ่นกระบักใหญ่เนาะ
โอ้โห
จักมันใส่หยังกระเป๋าบักใหญ่ๆนั่น
คันฉันเลยมันย่างมือบ่เอามือน้ำ
เออรถกูติ
อืมคันฉันสิอ่างฉันก็อยากมีอยู่ได้ขออ่างนะ
ยามลากูนอนน้ำเดิมมัน
นั่นโลด
บ่แม่นเพิ่นเอาไว้ใส่ถุงยางอนามัยจัก
เออ ว่าอะไรกันมีบ่เฮ้ย
คนมันก็ได้จะมีถุงยางบ่จัก
เฮ้ยพี่เท้า
ไปทำบุญนี่สิไปหาถุง
เบิดยังเฮ้ย
มีอีหลีได้สูง
เท้า
เออ
What
เบิดยัง
ยืดอกพกถุงอีหลีเนาะ
ว่า
คอนดอมน่ะ
นาง
มันหลอกครอบ
รอบคอบอีหลี
มันก็รอบคอบ
คอนดอมน่ะเบิดยัง
ซื้อๆไปในเด้ออันน้ำหอมน้ำหอมน่ะ
เอาเพื่ออะไร
เบิดยัง
มีอยู่
ฮะ
ใช้ของอีเฒ่าก็ได้
เอาไปเจอฉุกเฉินนั่นเด้สัน
บอมาลาของมึงอ๋อ
บ่มีบ่มี
ขอสักสักจอดหน่อยนะคะ เพื่อความมั่นใจนะคะนัดผู้ชายไปเลย
เอาอีภาคสิจะหดหี
โอ้ยอันให้เกียรติเสื้อในอันเว้านั้นจะแม่นเฒ่าห้อมตายซื่อๆอันเว้าบ่ได้ม่วน
อ่ะกูฉีดน้ำแน่กูก็ยันเหม็น
เขาสีดเขาคือ
มันสิสร้างกันขามคาก่อน
เออค่ะ
เอาแม่นบ่สู
เออมันสิสร้างกัน
เออ
เอาไม้ก็แม่น
เมื่อมาเลยพันหนึ่ง
สัมพ่อกูจังสร้างมันเลยเดี๋ยวนี้ กูเริ่มสร้างมันแล้วกูบ่ได้ขาบขา
นั่นมึงก็ พิษกันกับกูอีกนะกูเมื่อยพิษกับมึงแล้ว
มึงไม่ผิดมึงก็อย่าผิดดิอ่ะเถอะอ่ะ
แต่กูบ่พิษมึงก็พิษกูคือเก่า
แน่กันจะบ่คบเธอ
Let's go
แล้วไผสิคบเธอ
เอาไปสิครับปัดนี้คันนี่บอก
อ่ะ ยู่เอานั่นแหละ
โอ้ย
ยู่เอานั่นแล้วคันว่าสิ
ไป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 แล้วกันไปแล้วพี่น้องค่ะไปพ่อกันอยู่ที่บ้านสีสว่างนะโมงเด้อค่ะจากบ้านยังแท้
นาฬิกาสสีสะโมงนะสีสว่างนาฬิกา
เอา
สิมานาโมงพี่น้องเพิ่นสิเข้าใจบ่คนเพิ่นบ่ได้เอิ้นโมงคือบ้านเฮาบ้านเพิ่นเอิ้นนาฬิกา ค่ะ
อ๋อ ภาษาไทยเออนาฬิกา
ค่ะคันโมงน่ะบ้านเฮา
บาเทา
อีบอบซื้อบ้าน
น่ะอีปอบอีกแล้วน้องสอนบ่จำคือผู้เฒ่า คือว่าแหละมันเกษียณแล้วมันเกษียณถึง
บ่เท่าเลยนะ
ไปพี่น้องกันตามไปพ่อกันอยู่สุพุละค่ะ
เป็นสาวนักเรียนนักเรียนนักเรียนเรียนมอ อีพ่ออีแม่ดาวมอเตอร์ไซค์ใส่ขับไปกับไปโรงเรียนเทียนตั้งใจบ่เคยเหลวไหลเหลวไหลเหลวไหลออกเส้นทาง
แห่ ค่ะ ไปก่อนละฮุบ
แต่มามือนี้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 
มันฮุบกินเส้นตาฮะเฮ้ย
พวกมีงานเปิดหน้ากว่าทางสิไปเอาปุ่นหรือไปโรงเรียนเนาะเฮา ย้อนเขาเลิกเขาซาว่ามีรถแห่วงไงคักแท้แห่ยามมือเศร้า เสียงดังตึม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 กะละหึมใจเฮาเป็นตามวันเอาหายโอ้ยนายคักแน่ก็เลยแวบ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 ขยับไปเต้นแท้แลยกมือแก้แดอยู่หน้ารถแห่ ก็เลยแวบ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 ขยับไปเต้นแท้แล ยกมือแก้แดอยู่หน้ารถแห่จังแม่นมวนคักแน่สาวนักเรียนเมื่อยแอแลอย่าไปบอก
น้ำกับ อ้าว
อีพ่ออีแม่และคุณครูของหนูเด้อค่ะ
เด้อ
เด้อค่ะเด้อค่ะเด้อค่ะว่าหนูค่ะอยู่หน้ารถแห่อย่าไปอย่าไปวัดคือสิ่งแต่สูง อย่าเด้อแขนสักกระเซานะคะ
เธอนั่งซ้อนซื่อๆฉันเป็นคนขับเด้
บ่เลยได้นางโซ่นี่เลยแค่นี้พอดีอยู่อ่ะผู้บ่าวกับผู้สาวพากันไปใส่เออ
โอ้ ถามด้วยไอ้
ผู้บ่าวกับผู้สาวสิไปใส่นั่นน่ะ
ไอ้ไอ้เจ้าสิพาผู้สาวไปใส่เนี่ย
เออปลาคือกอดกันคักแท้เขาสิไหมได้นั่นสิบ่ได้เสียงัวสิบ่ได้ผูกแขนบ่
เออ ไปหากอดเขาโทษทีบแล้วค่ะไปหลุดสวนมาเฮ้ย
มหาลัยมหา
อ้ายหนทาง
หนทางก็ดี ดีดีโพดดีโพดีบักโมดีบักแตงผู้บ่าว
ฝนตกเลย อ้าว
เห็นผู้บ่าวก็บ่ได้ค่ะ
ห้องใส่ไว้ไว้เพิ่น
ว้ายรถยังเฮ้ยรถขายที่นอนน่ะซื้อที่นอนไปให้ไปปูเสื่อข้างทางเลยเฮ้ย
อะแม่เฮ้ยจังอ่าน
ผู้บ่าวทาค่อยแน่
ก็บ่รู้จักทาง
ค่อยมาแก้วเด้อ
ไปถามทางแน่โอ้ยห้าสี่มีสาวซกตูน
เป็นผู้บ่าวแล้วที่มัดหมู่ผู้บ่าวก็ยิ้มเปื้อยๆให้อยู่
แม่บ่เฮ้ยไปทางนี้บ่
เออแม่น
ฮะสิไปไสเฮ้ยไปวัดก่อนแม่นบ่ไปส่งซองก่อนนะ
ไหว้ลาอยู่วัดนาสาธุยอดที่สี่เป็นยอดของอ่านายบ้านสีสว่าง ยอดที่ห้าแม่นยอดของแนวโฮมบ้านสีสว่างท่านรับเงินอ่าเจริญพรเด้อท่านท่าน
มาถึงแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยกำลังจะไปส่งซองกันค่ะ
โอ้พ่อยะโทน โอ้ย เนาะคิดว่าผู้ใดเท่าไรฮะ
คน
อิหยังคือบ่มี
คนคือบ่เคย
โอ้ยบ่ฮอดล้านซ้ำ
สัญญาณ
คนคือบ่ค่อยหลายบ่เฮ้ย
อย่าโทษต่อให้ไม่ให้หอดล้านครับเอา
คนหน่อยแฮงเนาะปกติ
เออคน
เป็น
ยอดคน
บ่หลาย
แสน
สฟ้าคนเสียหลาย
ตัวตัวโซฟาคนหลายปานใด
เอาบ่ได้ใช้เอากับลูก
โอ้ยผู้
เอากาทานเนียวโฮมบ้านที่สว่างทานรับเงิน
เทิงผู้
ต่อยอดมาอีกสามแสนกี
เขาเจ้ากำลังอันนั้น
บสาธุพระอาจารย์ติ๊กจกมาอีกแล้วท่านอาจารย์หอบนี่หนึ่งแสนกีบสา
มีส่งซองอยู่ใส่
ฮะหม่องส่งซองอยู่ไสเฮ้ย
ธุจกออกจกเข้าไปเอาฮะไม่ละแสนเฮ้ยธรรมดาเอาหลายเอาเอาเข้ามาเข้ามาไม่ออก
ตึง ไปเฮ้ยไปส่งซองค่ะ
อ่า
ข้าวปะ
เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เอ๊ะ
ปอนน้ำกันปอนน้ำกัน
มาลา
ไม่ออกอยู่ห่มผู้เข้ามาจะไม่ไม่ออกปอนผมนะไม่ออกว้ายบัดนี้เอาเปรียบกันเว้ยนั่งอยู่ห่มยิ้มเปิ้อยู่บัดนี้
ไป ยังบ่เห็นบ่บ่อยเลยพี่น้องเอ้ย
มาพี่ไม่ออกมาเอาบุญน้ำกันมีไม่ออกอ่า
เออ มันก็มาฮอดค่ะ
โบราณเพิ่นยังว่ามากินปลาห่มถ้วย กินกล้วยห่มหวี กินปีห่มกาบอาบน้ำห่มวังฟังธรรมห่มวัด
คนก็บ่หลายปานใดเด้อมื้อนี้
ต่อยอดความกันมื้อนี้ก็ได้บุญหลายแล้วแมว
กำลังสิพากันไปส่งซองค่ะ
อ่าบุญกิริยาวัตถุสิบเป็นต้นกระทานน้ำไม้บุญสำเร็จด้วยการในทานไม่ออกอ่าฉะนั้นแล้วเฮาก็มาต่อยอดบุญยอดกุศลน้ำกันอ่าเพิ่นว่าสร้างสะพานท่องเที่ยวไต่ขึ้นเมื่อเมืองฟ้าสู่สวรรค์อ่าฉะนั้นแล้วกับมีผู้เล็กผู้น้อยก็ตามกำลังศรัทธาเด้อไม่ออกเด้อ
วันนี้คนบ่หลายเด้อ
มาต่อยอดบุญยอดกุศลน้ำกัน
เดี๋ยวไปส่งซองกันพี่น้องเอ้ย
ยอดนี้ก็เป็นยอดที่ห้าอ่ายอดที่ห้า มาต่อเต็มได้พี่น้องโอ้ยไกล
เฮ็ดหยังวะ
บอกพี่น้อง
สาวบ่
การมาต่อในการต่อยอดบุญยอดกุศล
สาวบ่ โอ๊ยหลายเถอะเว้ย
โยมมา
ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยอะมาดึงมาดึงมาซ่าก็ดึงดึงดึงซ่าก็ดึงเลย
กูจะบอกเป็นลม มึงก็อยากดึงน้ำเขาเต้ย
อ้าวเจสซี่เพ้อขับมาตรงนี้ก่อน
เฮ้ยจะเป็นไก่ผู้ชายหน่อยอีเท่า
อะ
ไก่เท่าไร
ใกล้ก็บ่ได้ได้ไหมนะ
และเด็กน้อยสิไล่ให้นั่น
เบิ่งใกล้ผู้ชายนี่ก็บ่ได้นะเขาบ่ทันได้ว่าอิหยังเด้อเพิ่นเนาะฮะ
อะ ผู้ชายสิไล่ให้อย่าไปใกล้หลายแน่ฮอดแหละ
ดึงบ่ได้บ่เฮ้ย
พี่จะดึงกับดึง
มีแต่ดึงกับดึง
มีหน้าที่ดึงแล้วก็ดึง
เฮ้ยนางอำมาลาเด้อ
สาธุสาธุ
เขาดึงแล้วนะ สาธุ สาธุสาธุสาธ
สาธุโอ้ยได้ผู้บ่าวเนาะ
ุเด้อเด้อเด้อ
พิจารณาไปเรื่อย
ใช้ทางคนบอก
ไปพี่น้องกับเออไปมอบไปส่งซองเขาเจ้าก่อน
เอาเปิดต่อยอดมาสี่แสนปี
ไปส่งซองเขาเจ้าก่อนนะคะมา
สาธุสาธุ สาธุ
แต่ท่านได้ดึงนะเขาเจ้าอยู่ตรงเฮ้ยหน่อยนึง
ครอบครัวเหลือห้าสิบพันบาท
มองนี่แหละว่ามองส่งซอง
ครอบครัวพอดีหนึ่งแสนกีบรวมทั้งหมดเป็นห้าแสนกีบสาธุพระอาจารย์ท้องติ๊กอีกห้าสิบพันกีบเบิดแล้วบาทนี้ใบละแสนเบิดแล้วเหลือแต่ใบห้าสิบ
เฮ้ยไปส่งหมองไหนส่งซอง
ปอนใส่บาทแล้วแล้ว
พัน โอ้ยตุนนี่พระอาจารย์ก่อนอ่านี่เป็นยอดที่หกเศรษฐกิจบ้านที่สว่างอ่าตั้งหน้าโดยผ่านกองมณี
แม่น ส่งซองกันก่อนพี่น้องเอ้ย ขนาดบ่คอถอดเกิดหรือมันถอด
ต่อไปขอกราบอาราธนิมนต์ยทาน
สาธุเด้อบุญที่เคยเฮ็ดเคยสั่งมาตั้งแต่แดน
ตกใจว่าดา สัก
ตกใจอยู่เลย
ยานังนันทิวันทโนเอวังตาวังวิสโยโหหิสัญญาสุสัญญมังกาเลอปาราสิตาบาลังเกปาตาวิโมคาเลอภิเสเกสัพพพุทธานังตังสุขันโนโสมาหนโตจัตุนิตังพระมาจาริสุ
เอาเอาเอา เอามาส่งซองพี่น้องเอ้ยจ้ะโอ๊ย ก็ฮ้อนฮ้อน
กินังกายกัมมังวาจากัมมังปาตากินังปาตากินังมโนกัมมังปานิทิเตปาตากินัง
ฮ้อนโพดฮ้อนโพ ตอนนี้เพิ่นกำลังยก ได้จักยอดแหละ คือสิครบโอ้ยกครบแล้วพี่น้องเอ้ย
ทินานิกัตวานรพันธาเทปาตากินเนสาธุน้ำกันดังๆเน
ยกครบแล้ ว สาธุ สาธุ
สา
สาธ
ไปสาธุดังๆขอให้รวยขอุให้รวย
สาธุเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องจ้าเป็นบุญเป็นกุศลนำกันเด้อมื้อนี้เด้อมื้อนี้
ไปสาธุดังๆขอให้ถูกหวยถูกเบอร์
มาทันอยู่จ้ามาทันยิ
งวดนี้เด้งวดนี้เด้
ดึงยอดหนึ่งสุดท้ายเลย
อ
มาทานยอดสุดท้าย
สาธุอย่างเดียวเลย
อะ ไป
เอาเลขอย่างเดียว
อำลาพาจากนะพี่น้องคะคลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำ
อำลาพระจากกัน
เอาต่อไป
นี้เนาะค่ะ
ยอดที่เจ็ดตางนาโดย
แล้วเฮาสิไปไสต่อก็เดี๋ยวจัง
ขึ้นเฮือนอัน
สหพันธ์
อ่า
ขึ้นเฮือนเสี่ยวอันแม่น้องบอย
แม่ยิ่งบ้านที่สว่าง
เหรอ
เออรับมาเอิญอยู่ได้เมื่อกี้นะ
โดย
อ๋อ เดี๋ยวจังติดตามไปเฮือน
ทานนางก้อน
ขับปุ่นเฮือนลาวพุ่นแหละ
เซียวเพิ่นนะพี่น้องจ๋าคลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้
เงิน ก้อนคำ อ่าเจริญพรเด้
โดย
ซี
อ
สบายด
สาวประสาทแตกด้วยพี่น้องจ๋าเป็น
อ่า
ี
บุญเป็นกุศลนำกันจ้าสวัสดีจ้า
ก้อนเงินก้อนคำไหน